อุ้ยอ้ายปลาดุกมื้อนี้ปลาดุกอ้ายนี่อุ้ย อ้อยต้อยของแท้
ล้วนๆเลยบ่แม่ป้าหมีอุ้ย นี่ครับ
นั่น อ้าวเช้านี้พาพี่น้องไป หน้าเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ฝนตกหนักจ้ะพี่น้อง ทางบ้านก็ตกทางหน้าก็ตกจ้ะ รอลุ้นกันเบิ่งว่าทางหน้าสิแห้งส่ำใดจ้ะมาแบบบรรยากาศแดดออกเด้อจ้ะ ฝนนี่ก็ตกเป็นหม่องๆเด้อจ้ะพี่น้อง หม่องตกแห้งก็แห้งหม่องตกคอยก็คอยอ้าวลุ้นกันเบิ่งทางหน้าเฮาสิแห้งบ่ อู้เขาก็ งานหน้างามก็งามหน่อยเนาะ เขาเริ่มสอดแล้วจ้ะพี่น้องเริ่มออกห่วงแล้วจ้ะ เขาดอก ข้าวดอก
ข้าวเจ้าดอกก็สอดแล้วเนาะ
สอดแล้วจ้าสาวดอจ้ะพี่น้องลมแล้วก็มี
ครับสภาพทำเลครับพี่น้อง ถ่ายตอนเฮาเนาะครับก็สิมีทางควงไว้ครับก่อนสิฮอดตอนเฮา ก็สิมีห้องเมืองครับ คือจังซี่ครับนี่เสียงป่าเลยครับพี่น้อง ไหลไปนำห้องเมืองนี่แหละครับ มาฮอดนี่ก็สิ บ่มีเมืองเลยครับสิเป็นงานหน้าเฮาครับเปิดรับห้องเมืองไว้เลยเนาะแม่ป้าหมี สิบ่มีงานหน้าครับนี่ห้องเมืองครับพี่น้อง หกๆนี่แหละครับ มาฮอดนี่สิบ่มีห้องเมืองครับสิเป็นงานหน้าเฮาไปเลยพู้ตอนเฮาอยู่พุ่นแล้วครับ นี่สิพาพี่น้องเขาเบิ่งอีกทางหนึ่งครับอีกมุมหนึ่ง นี่คือกระแทแดนเฮาแหละครับ หลายอยู่เนาะ นี่คืองานหน้าเฮาครับพี่น้อง น้ำก็สิไหลไหลลงมานี่แหละครับ ไหลลงไปพุ่นงานลีเฮาครับพูนอยู่โพนกกใหม่พุ่นแล้วครับพี่น้อง เฮาก็สิเป่งน้ำลงมานี่ปล่อยนี่ครับ เป่งน้ำลงมาปล่อยนี่ ฟังพุ่นเฮาสิบ่เป่งน้ำเนาะครับย่านป่าไปทางพุ่นครับ ซาแล้วบ่ เขาก็งามอยู่ครับกันโดดลงก็ท่วมหัวพุ่นแล้วครับ
แม่ป้าหมีโดดที่สวมนะ
ครับ
บ่ได้ใส่เบ็ดเนาะปีนี้เนาะ
บ่ได้ใส่เบ็ดเลยครับ เขาก็พูนแล้วครับ พูนหน้าเฮาอยู่ตึกครับเนาะ โพนใหญ่ สูงๆไกลๆพุ่นครับ
หน้าปู
หน้าเฮาละเฮ็ดนำกันครับพี่น้องบ่ได้แบ่งได้หยังครับ เป็นหน้าหลวง เฮ็ดนำกันทุกคนครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ เขาก็เขียวดีงามดีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเขาอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับฝุ่นลีเฮาสิอยู่ทั้งหลุมนี่ครับ โพนกงใหม่นี่นะครับพี่น้อง
ทางหน้าเฮานี่ฝนสิบ่แห้งปานใดเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าก็มีน้ำไหลอยู่
แม่นอยู่ แต่ว่าทางเขาว่าน่ะโอ้ยคักจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่19กันยายน2568จ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาทางนาจ้าเพราะว่าฝนตกเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับผมครับบ่ได้เข้าป่าเนาะเพราะว่ามีธุระสิไปโรงเรียนครับธุระทางโรงเรียนของลูกสาวเนาะ
จ้า แม่นจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาทางนาจ้าพี่น้องไปจ้าลุ้นนำกันจ้ามื้อนี้สิโชคสิหมานบ่จ้า
แต่ครับ มื้อนี้พาเขาทางใหม่ครับ หย่อนแสงบ่
มีเห็ดปวกบ่
มาทางนี้นี่สิรุดตอนเฮาครับนี่คือขั้นที่ลัดป้าไว้เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ก็สิเฮ็ดคันหน้าสูงไว้ครับ คันมาทางผีคือรุดตอนเฮาเลยครับ เป็นจังได๋หน้าตอนโอ้ยางสีจับจอบ
เล่นอีกแล้วล่ะ
มีป่าอยู่บ่
พอถึงมาแล้วนี่ มันดิมันดิ
อ้าวมีน้ำขุ่นๆครับพี่น้อง
เอ้าเขาคือล่มได้นี่
ฝนแห้งบ่ อันดับแรกก็สิพาสำรวจเบิ่งนาลีแล้วครับ น้ำเข้าไปใกล้ปานใด โอ้มีปลาดุกอยู่เด้นี่
แม่นี่ปลาดุกอยู่นี่
นะครับโอ้น้ำก็สิแห้งเติบอยู่เด้อครับ สุใบตองมากครับพี่น้อง มีปลาดุกมีขี้เหนียวนะครับ เอาลุ้นท้ายต้อนครับบัด
แย่งติงแย่งติง
อ้าววันนี้แยงติ้งครับ
แย่งติงแย่งติง หมู่บ้านบ่ได้มาเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องนั่นคนมาท่านได้ลงน้ำ เห็นเลยอ่ะเห็นเลย
แม่นบ่
แม่นนั่น
ไอเดี๋ยว
เห็นเลย
นี่ครับ ถือว่าถือแล้วครับ
แต่ว่าสิหน่อยสิหลายส่ำใดลุ้นไปนำกันจ้ะพี่น้อง
เอายาวๆเลยเนาะ
อุ้ยอ้ายปลาดุกมื้อนี้ปลาดุกอ้ายนี่
อ้าวเห็นเลยบ่
เห็นแล้วจ้ะนี่นี่ นี่โดดพร้อม โอ้ยมานเลย
มาแล้วบ่
มาน มานแล้วสาวยุ้ยมานแล้วมื้อนี้ปลาดุกจ้ะพี่น้อง
เอ อ
แลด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 
ระวังเงียงเด้นั่นหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง
ฮะลุดไปไสอะไร
หลุดไปทางหลัง
ลุดลบขึ้นบ่
เห็นบ่ ไหลไหม
ของว่าระวังเงียงกับกดในโดดตัว อุ้ย อ้อยต้อย
อ้อยต้อยบ่
อ้อยต้อยอ้ายอ้อยต้อย
โอ้ซองเบิ่งผู้เดียว
อุ้ย
เป็นจังได
ของแท
อ้้าวของแท้ครับเพิ่นว่า
อีกะ ปลาดุกละอ้ายปลาดุกละเอาอีกก่อน มือนี่ ปลาดุกล้วนๆ
ล้วนๆเลยบ่แม่ป้าหมีอุ
มึงแน่พี่น้องมึงแน่พี่น้อ้
ย
ง
นี่ครับ
นั่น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 
อ้าวหมานเลยครับหมานแล
มือนี่มาน้มานมาน
ว
เอาไล่ไปเบิ้งไล่ไปเบิ้งนี่
นี่ นี่
อุ้ยปลาดุกตัวงามจ้ะมือนี่ ใสสวย งานงานมานแล้วเฮาอ้ายซ้ำนี่ถือว่าหมานแล้วล่ะนี่
อุ้ยหมานแล้วครับ
เอารุ่นไปเบิ้งอู้ตัวสวยพร้อมตัวสวย
ตัวงามเนาะ
4-5 โลบ่อยู่นั
นี่
น
เอ้ย
ดุกอ้อยต้อยจ้ะพี่น้องดุกอ้อยต้อยบาดหมานแล้วหมานแล้วหมานจ้ะพี่น้อง
ยิ้มเปื่อยๆครับมื้อนี้
ยิ้มเปื่อยๆจ้ะมื้อนี้ พี่น้องที่สั่งจองไว้ได้แท้จ้ะ
ตัวงามสำนองมันนี่เนาะ
แม่นจ้ะ ปลาดุกจ้ะพี่น้อง
เพิ่นสิแยกลงเลยเด้อครับลงแต่ปลาดุกเลยเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะปลาเค็งเล็กน้อย
ปลาอื่นบ่มีเลย
อุ้ย ว่าหมานจงปลาเกิดแต่แม่ปลาหมี่มื้อนี้วันที่19จ้ะพี่น้อง
<laughs> อ้าวปีนี้มานแต่หัวปีเนาะ
จ้า
ระวังเด้อเงียงเห็นบ่สอดออกมาพุ่น
มึงแน่ มึงแน่มึงแน่พูนอู้มาเบิ่งแน่พาพี่น้องมาเบิ่งแน่
นี่ครับคันเพิ่นลงหลายบายเอาบ่ได้เด้อพี่น้องเงียงเพิ่นนี่อู้สีกระเดอเกเดอยู่ครับ
เฮ้ย ตบจะตบเอาหนีเทจังได๋เอ้ยเนาะ
อ้าว
เอามีปลาไหลตัวนึง
แกะโอ้บ่ได้มัดไว้ก่อนเนาะ
โอ้ย มัดได้ไสล่ะ
หาเสือกมามัดไว้ก่อนเลยล่ะ เดี๋ยวหาเสือกมาให้
มัดได้นี่บ่ นี่เด้อันนี้นี่ก็ได้ตัว
อันนี้เลยบ่
เอ้ย เอ้ย
แม่ป้ามียิ้มเปื่อยๆเลยครับ
โอ้คือแก่ง่ายแท้ อ้ายคือแก่ง่ายแท้
อ้าวว่าแต่มันถึกนะ คุณน่ะ
เอียนก็มี อึ๊บ
นี่เอาเส้นนี้มัดไว้ก่อนมัดรัดไว้ก่อน โอเค
มือนี้อ้ายมัดบ่แน่นบ่แก่ง่ายดีแฮะ อึ๊บมัดไว้เนาะ
มีผมมาแกะเอาก่อนแล้วบ่
คืออยู่
เอาซ้ำที่เหลือแล้วครับพี่น้อง อย่าแต่ใดก็เอาเท่านั้นนะเฮา
แม่นเอาเท่านั้นตัวมันเหลือเท่านี้
<laughs>
แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ครับผมคันพายุใหญ่หรือว่าฝนตกแห้งเฮาจังสิมานอนเฝ้าครับพี่น้อง
ในนี่กระทบหนึ่งอ้าย
แม่น ฟังคุณอีกทบหนึ่ง แม่นบ่
แม่น
โอ้ยเฮาละมัด <laughs>
ลุงเพิ่นก็มาอยู่เนาะแรงนี้เนาะ
แม่นครับ
มาบ่ได้ขาดสายเด้แต่พี่น้องถึงแม่พ่อป้ามีแม่ป้ามีบ่ได้มาก็มีลุงมามีปู่มา เอ้ยอ้ายเอ้ย
เป็นจังได๋
กลับมาหาเจ้าของอีก
เป็นบ่ ยามมาสุปีเนาะ ที่ว่าเป็นบ่ล่ะเพิ่นว่า
โน่ บ่บาปกันดอก บ่บาปกันดอกพี่ ไปไหนพี่น้องเบิ่งได้แยงเลยมื้อนี้
เนาะ
เอ้าเบิ่งได้นี่ก็ได้จ้าบุ้ย สวยสวยสวย ป๊าดป๊าดป๊าด มานเลย มานอีหลีอีหลอ หมานปลาดุกจ้า
4-5 โลอยู่ดอกครับ
ถึงอ้ายถึง
ตัวงามสำเนาะ
จ้ะ ปลาสวยจ้ะพี่น้องใสสวย ปลาคอมีอยู่ตัวลาย
มีเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าสูปลาดุกบ่ได้หรอกครับข้างขาวเลย
ปลาดุกเป็นนางเอกมือนี่ นะแบบเก่าจ้ะพี่น้องบ้านนี้ แผนกมัดก็มัดคือเก่า <laughs> แผนกยามก็ยาม
หนาวครับที่ลงดีครับพี่น้อง
เอ้ย มื้อนี้บ่หนาวได้มื้อนี้บ่หนาวฝนตกมื้อนี้
ลุ้นกันทุกมื้อนะครับ
แม่นจ้ะถ้าฝนแห้งแม่ปามีก็สิมาแบบฝนแห้งเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม อาจจะได้มาเฝ้าอยู่ครับจักมื้อเนาะ
จ้า
กะว่าเพิ่นสิลงหลายๆพุ่นนะครับ
มัดไว้ เมื่อวานบ่ได้มาก็คิดฮอดอยู่จ้ะพี่น้อง ก็เพราะว่าเมื่อวานบ่มีฝนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มีฝนช่วงบ่ายแล้วก็เมื่อคืนตกจ้ะ
บ่ได้พามาเบิ่งครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยเพิ่นตก
ก็ตามที่เฮาว่าไว้แล้วครับพี่น้อง
<laughs>
ฝนตกก็มาเบิ่งทุกเทื่อเนาะ
จ้ะมื้อนี้แดดแต่เช้าจ้ะพี่น้องแดดแห้งฝนแห้งปกติเพราะว่า
ก็บ่ได้เข้าป่าดอกครับมื้อ
บ่ได้เข้าป่าจ้ะมื้อนี้แล้วจากนี้เฮาก็สิไปโรงเรียนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ไปงานโรงเรียนลูกจ้ะพี่น้อง รับทุนการศึกษา ลูกสาว
หลังจากนี้สิเมียนข้างในครับ เอาเหงื่อออกเนาะ
จ้ะ
ขยะออก
งานแหลมาแล้วจ้ะพี่น้อง พูด ฝนสิมาอีกแล้วแหลมาเลย เคลียร์ออกคือเก่าจ้ะพี่น้องเคลียร์หยังเหงื่อหยังหยังออก ขี้เหงื่อนะอ้ายเนาะ
แม่นครับ เพื่อสิบ่ให้เพิ่นลงไปหอดพุ่นแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ลงไปหอดแยงเฮา
มื้อนี้19กันยาจ้ะพี่น้อง ได้ปลาดุกจ้ะเป็นนางเอกเลยจ้ะมื้อนี้ปลาดุก 2-3มื้อวางหันที่เฮามากลางเว้นปลาเข็งเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ยังปลาคอจ้ะบัดนี้ แต่ว่าปลาดุกมื้อนี้ใส่สวยจ้ะ ปลาหน้าปลาปีต่อปีเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ปลาหมีทอดมื้อนั้นกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เกือบได้เป่าน้ำเอาจ้ะ <laughs> แซ่บหลายจ้ะ อาหารบ้านเฮาจ้ะพี่น้องหาอยู่หากินแบบพิธีโบราณเด้อจ้ะนี่ แต่ว่ามัดท่อเอาก็ได้จ้ะพี่น้องมัดนำท่อนี่แต่ว่า เพิ่นก็สิบ่โฮมอยู่หม้องเดียวเนาะจ้ะ มัดนำท่อนำเฮาเปล่งน้ำนี่ก็ได้จ้ะ แต่ว่าหน้า พอปะหมี่นี่เคยเฮ็ดแต่จั่งซี้จ้ะ เอาหม้องเดียวเลยโฮมกันหม้องเดียวเลยจ้ะ ถ้าฝนตกแรงๆน้ำเต็มนี่คือสิบืนเนาะอ้ายเนาะ
ก็บื้นเต็มเบิดแล้วนะมัน ตัวใดมันสู้น้ำบ่ได้มันลง
เราต้องขุดหลุมไว้เด้อ้าย
ยามยางหมด หมดตึก
<laughs>
เคยเฮ็ดแล้วนี่เด้หลุมเก่า
หมู่ตึกเนาะบัดถ้าเราบ่ได้มาจั่งซี้เนาะ
เนาะ แม่น
แต่ว่าแขเราเหลือเนาะยามนั้นเราก็ลัดไว้เอาก็ได้จ้ะพี่น้อง
สู้ให้เพิ่นไปอยู่ในน้ำบ่ได้แม่ป้าหมีในหลุมส่วนมากเพิ่นสิตุย
เพิ่นสิตุ้ยบ่ นี่ๆพี่น้อง ปลาคอมาจอแล้วมื้อแลงนี่เป็นคิวของปลาคออ้าย ได้ยินเสียงแล้ว โอ้ยจะแม่นเพิ่นเฮ็ดดีเก็บออกเบิดจ้ะพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นบังน้ำครับ คันเพิ่นลงมานี่น้ำสิ ไหลลงทั้งหลุมครับก็สิดูดลงเพิ่นสิคืนบ่ได้ครับพี่น้อง
เฮ็ดเอา
แต่ว่าคันเป็นแยงปูเลยเพิ่นสิคืนได้ครับเพราะว่าแยงสิอุ้มน้ำครับ ถ้าเป็นแค่ไม้ไผ่แน่นี่มันสิน้ำสิลอดลงหลุมครับ
ไม้ไผ่นี่มีประโยชน์เหลือหลายเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดหยังก็ได้จ้ะพี่น้องเฮ็ดกะสานกะตาไปหาเห็ดก็หมาน <laughs> มื้อหมาน มื้อวานนี้หมานเป็นเห็ดถ่านจ้ะ เห็ดปวกก็นำหาอยู่จ้ะบ่ทันออกเนาะอ้ายเนาะโซนทางเฮาเนาะ
แม่นครับ
คือสิได้จีมอยู่ดอกจ้ะพี่น้องเห็ดปวกรออีกไม่นานเพราะว่าฝนยังตกดีอยู่จ้ะ ทางบ้านแม่
อุตส่าห์ตัดข้อเขาออกได้ว่าสิให้พี่น้องเห็นยามเพิ่นมาถ่อเต็มเลยครับบ่มีน้ำเลยมีแต่ป่า
ยามเพิ่นท้อ
แม่นครับยามเพิ่นถ่อเพิ่นสิลงครับ
อย่าไปสู้อย่าไปสู้ดีแล้วดีแล้วอย่าอย่า
มีแต่งมเบิ่งครับเพราะว่าเพิ่นสิหลอดผืนลงไปทางพุ่น เอาถือว่าหมานเนาะ
คันเพิ่นหงก็รอดเนาะ
เสา
ไปเลาะเบิ่งจ้ะพี่น้อง เลาะเบิ่งกันหน้าว่ามีหม้องหัวหม้องหยังบ่ มาทุกเทื่อต้องเลาะจ้ะพ่อปามี ไปเบิ่งน้ำทอน้ำหยังจ้ะ บางเทื่อน้ำอยู่จั่งซี้ก็ต้องอวยทอลงจ้ะ โอ้บรรยากาศก็เป็นแต่ฝนตกอีกอยู่จ้ะแม่นตกก็สิมารอบบ่ายคือเก่าละจ้ะแต่ว่ารอบเช้านี่แดดแรงขนาดจ้ะพี่น้อง ปกติแล้วก็แดดแรงตกแรงเด้อจ้ะฝน เอาแน่เอานอนบ่ได้จ้ะ
ครับผมสภาพอากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มนะครับมีโอกาสตกอีกเนาะครับ ฟ้ามืดครับ เอาไปเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงครับ ก่อนกลับบ้านกับแม่ป้าหมีครับ นั่งถาคือเก่าแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้หมานครับพี่น้อง
หมานจ้ะพี่น้องหมานหมานเบิ่งผลงานโดยรวมจ้า
ผลงานเฮาก็สิเป็นปลาดุกแล้วครับล้วนๆเนาะเกือบว่าล้วนๆครับ มีเอียนตัวหนึ่ง
พุ่นจ้ะพี่น้องอุ้ย
สดๆครับ
เป็นตาอันสอนเนี่ยโอ้จุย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 อุ้ยจุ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 ย
ก็สิประมาณนี้แล้วเนาะ
จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ปลาดุกโตงามอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
สวย
สวยๆสดๆครับ
จ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลีมาตอนคือเก่าครับบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดครับเนื่องจากว่าเวลาบ่พอเนาะ
จ้ะ4-5 โลจ้ะพี่น้องผลงานมื้อนี้มีแต่ปลาดุกจ้าก็ถือว่าหมานเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
รอลุ้นกันจ้ะพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยๆจนกว่าว่าน้ำสิบกพุ่นล่ะแม่ปามีสิได้หาบสิได้คอนบ่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ้านจ้า
มาฮอดบ้านยังสดๆคือเก่าเลยครับ
ป๊าด
โตนอย่าจับเด้อโตนปลาดุกเด้อโตน
ว่าจะเป็นปลาดุกจ้ะพี่น้อง
นี่อะไรป้า
ปลาไหล
ปลาดุกตัวนี้ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
<laughs>